อยู่วัดก็พักพักสบายอยู่แล้วสึกออกมาก็ จัดการเลยไม่ให้พักแล้วค่ะสึกมาก็เล่นลิเกกันเลย อย่าต้องคงต้องพักอะไรกันอยู่วัดก็พักมาหลายวันแล้วค่ะ ติดตามนะคะขอบคุณค่ะ แตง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 นี่สามคนยอดยังไม่ขยื่นเลยค่ะแต่แฟนคลับแม่ซื้อหมดแล้วใครนะที่ยังไม่ได้ซื้อเนี่ย สึกมาก็เล่นเลยใช่สึกมาก็เล่นเลย เหงาจะแย่คิดถึงน้องๆทุกคนในบ้านบารมีใช่ ลิเกก็เหงาเชื่อดิอยู่บ้านกันเนี่ยเคยออกงานทุกวันคิดดูดิคะว่าเราเล่นลิเกมาหนึ่งปีเนี่ยนะ น้อยมากที่จะได้หยุด ถูกไหมน้อยมากที่จะหยุดยาวอย่างมากก็วันสองวันอะไรเงี้ย รอบนี้นาน เดี๋ยวก็ยาวๆสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ใช่จับเล่นเลย ไม่ให้หยุดหรอกค่ะ <laughs> มาแล้วก็เอาซะเลย ลุงโจ้จะมีผมใส่หัวหมอนไม่ไม่ต้องใส่หัวหมอนเนี่ยเรามีเน็ตข้อไปก่อน แล้วก็คาดหน้าเอา หกวันเหมือนหกเดือนเลยแม่ใช่จ้ะ สวัสดีโมนิ ขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจนะคะ ใครมีพักพวกเพื่อนฝูงนะ ช่วยกัน หนูซื้อแล้วค่ะแต่ของน้องว่า คอยเพจตอบค่ะแม่ค่ะเออขอบคุณมากนะคะ เออใครอ่ะที่มีพักพวกเพื่อนฝูงช่วย ช่วยหลอกเพื่อน <laughs> เอาดีตีน้อยจ้ะ ขอให้เดือนงานเยอะๆจะได้ไม่เหงา ใครมีพักพวกเพื่อนฝูงช่วยกล่อมเพื่อนไปซื้อกลุ่มปิดหน่อยได้ไหมคะบอกไปดูคอนเสิร์ตกัน เดือนหน้ามีงานเยอะไหมจ๊ะเดือนหน้านะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบหกอ่ะ เข้าไปดูย้อนหลังวันที่น้องนุ่นไปผิดวัด แล้วก็สนุก อืมค่ะพี่ สวัสดีจ้าจุ๊บแจงเดี๋ยวให้ลูกซื้อให้วันนี้ค่ะซื้อเลยนะคะให้นูแนทไลฟ์ขายกลุ่มปิดสิแม่ หกวันเหมือนหกเดือนอะไรอะไรไม่ค่อยจะตื่นกันนอนกันอย่าง <laughs> เราก็ไม่ค่อยอยากเรียก คืนนี้หญิงกับโยนเล่นลิเกยิวด้วย อ๋อเขาไปเล่นคณะปู่เขาอะค่ะเราต้องวางแผนรอ <laughs> คนซื้อกันวันหลังหวยออกไหมไหม เราอย่าไปคำนึงถึงหวยสิคะ ถ้าเราพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเวลาเราไม่ถูกเราก็บอกว่าไม่ถูกหวยก็เลยไม่ซื้อถูกไหม เราซื้อซะก่อนดีกว่าเนาะ <coughs> อยู่บ้านนะดีๆไม่ว่าดีจึงนี้หน้ามา อยู่บ้านนะดีๆไม่ว่าดีจึงนี้หน้ามา